ช่วงนั้นน่าจะเป็นพลตรีสันศรีเพนนะครับก็บอกว่าให้ทหารพรานเนี่ยจับกันเป็นคู่ แล้วให้อยู่ห่างจากกันเนี่ยประมาณสัก แปดสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตร ชายแดนบริเวณนั้นมันกว้างมากเราจะต้องวางกำลังในลักษณะของหน้ากระดานบอกว่าอย่างนั้น นะครับพวกเราก็ปฏิบัติตามคำสั่งพี่น้อง ทหารเนี่ย รับคำสั่งทำทันทีทำดีที่สุด มีปากเหมือนมีตูดห้ามพูดห้ามเถียง นะครับจากนั้นเราก็ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ในวันนั้นผมจำได้ว่าผมอยู่กับ อาสาสมัครทหารพรานเดชเกียรติสันเทียจากนั้นก็จะเป็นหัวหน้าศรีกับวีรพันธ์นะครับก็จะมีคูณกับหมอเหยินอำนวยผมหอมนะครับก็กระจายกำลังไปทาง ด้านทิศเหนือ ในช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่มีอะไรพี่น้องแต่ในระหว่างที่เรากำลังเข้าประจำการในพื้นที่ เราพยายามมองหาที่กำบังหาเนินดินหาขอนไม้หาโขดหิน ไม่มีพี่น้องบริเวณนั้นไม่มีต้นไม้นะครับมีน้อยมากนะครับมีต้นไม้ต้นมะม่วงต้นข้าวโพดอยู่ทางด้านซ้ายมือบริเวณที่ผมกับเจ้าเดชเกตสันเทียไปอยู่เนี่ย ไม่มีขอนไม้ไม่มีโขดหินไม่มีที่กำบังที่จะหลบซ่อน มีเพียงเนินดินเล็กๆนะครับพอที่จะเอาหัวซุกลงได้เท่านั้นเอง ในระหว่างนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักพี่น้องฟ้าผ่าเปี้ยงปังเปี้ยงปังกึ่มกำกึ่มกำฝนตกลงมาหนักมาก ถามว่าช่วงนั้นพวกเรากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มที่ไกลเนี่ยอยู่แบบไหนอยู่ยังไง เราถือปืนพี่น้อง นั่งพิงเป้สนามเพื่อรอรับสถานการณ์ไอ้ฝนตกนี่ตกไปมึงตกลงมาเลยนะครับหนาวสั่นสะท้านไปหมดพี่น้อง คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงครอบครัว ตอนนั้นเราคิดว่าพี่น้องประชาชน คนอยู่ส่วนหลังนี่เขาจะอยู่ยังไงเขาจะกินยังไง เขาคงมีความสุข อยู่ในเมืองมีความสุขกับการหลับนอน ในห้องแอร์สบายเย็นเฉียบห่มผ้าห่ม แต่ตอนนั้นนะครับก็ก็คิดเยอะนะครับส่วนเจ้าเดชก็บอกว่าถ้าจบภารกิจนี้ก็จะลาออกแล้วบอกว่าอย่างนั้นก็ถามว่าเดชเป็นยังไง บอกว่าถ้าอยู่ต่อไปไม่น่าจะรอดว่าอย่างนั้น เพราะว่าสถานการณ์ในวันนั้นมันรุมเร้าทางฟากฝั่งด้านทิศตะวันออกเสียงปืนใหญ่เสียง ปืนเล็กเสียงปืนกลเสียงเขาปะทะกันกุ้มก้ำกุ้มก้ำจากนั้นลูกกระสุนปืนใหญ่นะมันดังตุ้มจากฟากฝั่งทาง ประเทศกัมพูชามันก็ลอยแล้วเลี้ยวข้ามศีรษะของเรา ตุ้มทางหลังบ้านของว่า ตามแนวถนน หลายลูกมากพี่น้อง ตอนนั้นกลัวมาก แต่บนความกลัวในวันนั้น ผมได้เอาระเบิดเนี่ยนะครับผมมีระเบิดเขาเรียกว่า เอ็ม หกสิบเจ็ด เอาไปวางดักไว้ที่หน้าแนวของผมผมใช้กับระเบิดเฉพาะของผมส่วนตัวเนี่ยสี่ลูกของเดชอีกสี่ลูกไปวาง วางเพื่ออะไร วางเพื่อหากทหารของกัมพูชาก็สู้ทหารเวียดนามไม่ได้ หากทหารเวียดนามเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาเขาจะต้องเข้ามาตามหน้าแนวด้านนั้นแน่นอนทางขวามือเนี่ยจะเป็น กองกำลังฐานพรานกองทัพภาคที่หนึ่งก็คือกรมฐานพรานที่สิบเอ็ดและ กรมฐานพรานที่สิบสองเขาประจำการอยู่แล้วก็จะมีทหารหลักทหารม้าเขาประจำการอยู่ทางด้านขวาแต่หน้าแนวบริเวณที่ผมอยู่เนี่ยมีเฉพาะกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า แล้วก็เก้าหกศูนย์ไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง นะครับ พอประมาณสักช่วงประมาณสักห้าหกทุ่มเนี่ยนะครับฝนก็เริ่มซาลงคืนนั้นหนาวหนาวมากพี่น้อง พอประมาณสักตีสองเนี่ย เราได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันกระชั้นชิดคือกระชั้นแบบชนิดที่ว่าแบบมันเสียงมันดังใกล้เขามากๆมีทั้งเสียงปืนมีทั้งเสียงคนเอะอะโวยวายเสียงอึกกระทึกคึกโครม มันมุ่งหน้ามาบริเวณที่เรากำลังประจำการอยู่พี่น้อง ประมาณสักตีสองได้ยินเสียงคนแบบจำนวนมากกำลังเคลื่อนที่เข้ามานะครับคือถ้าปล่อยให้พวกเขาเข้ามาเขาจะต้องมาสะดุดกับระเบิด จำนวนแปดลูกที่ผมวางไว้แน่นอนนะครับแต่เขาเข้ามาใกล้เกินไปนะครับเจ้าเดชนะครับก็กระชากพลังอาวุธปืนปั๊บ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 ยิง ไม่ได้ยิงไปที่กลุ่ม คนเขมรยิงป้องปรามไม่ให้เขาเข้ามา บริเวณที่ผมอยู่จากนั้น ชาวเขมรหรือว่าผู้อพยพเนี่ยเขาก็พังงะนะครับจากนั้นเขาออกไปทางเหนือนะครับคือออกไปทางด้านซ้ายของพวกเราจากนั้นเสียงปืนจาก หัวหน้าชุดก็คือหัวหน้าสมศรีวงศ์อนุนะครับพวกเจ้าวีรพันธ์สุขเสริมพวก คูณผีก้องกอยคูณสดใสหรือว่าพวกหมอเหยินอำนวยผมหอมพวกนี้เขาก็ยิงปืนปราม แป๊บเดียวนะครับเราได้ยินเสียงเขาเรียกโทรโข่งจากส่วนหลังเขาบอกว่าประกาศประกาศ ให้พี่น้องประชาชนคนกัมพูชาเนี่ยให้มุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ เราจะมีทหารไทย สหประชาชาติ ยู เอ็น เนี่ยเขาดูแลอยู่แต่เขาประกาศเป็นภาษาเขมรนะครับในระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทยเนี่ยเขายิงพลุ ตุ้มตุ้มขึ้นไป ตุ้มนะครับแฟร์ นะครับน่าจะหลายหมื่นแรงเทียนอยู่บริเวณนั้นเนี่ยสว่างโล่งเลยพี่น้อง พอมันลอยลงมาถึงพื้นนะครับความมืดกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็ยิงกันอีกตุ้มภาพที่พวกเราได้เห็นอยู่หน้าแนวตอนนั้นพี่น้อง ประชาชนคนกัมพูชาเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน ย่ำเท้าไหลทะลักเข้ามาในป่าข้าวโพดซึ่งพวกเราประจำการอยู่แต่เราพยายามยิงปืนปาล์มตลอดเวลาปั๊บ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 ไม่ให้เขาเข้ามานะครับ คือเราใช้วิธีปฏิบัติแบบนี้จนกระทั่งประมาณสัก หกโมงเช้า พอหกโมงเช้าเนี่ยคนกัมพูชาไอ้ผู้อพยพที่เดินออกจากประเทศกัมพูชาเนี่ยมาบริเวณนี้ยังเดินกันเป็นแนวเป็นสายเต็มนะครับตามทุ่งนาตามทุ่งโล่งตามป่าข้าวโพดมาจากทางบ้านทับพริกเดินข้ามคลองไอ้ยุทธศาสตร์เล็กๆเข้ามาที่ถนนสีเพนข้ามมาที่บ้านคลองบ้านเนี่ยเยอะมาก ในระหว่างนั้นนะครับพอมันสว่างเราก็คิดว่าจำเป็นที่จะต้องไปเก็บกู้วัตถุระเบิดหากเราไม่ไปเก็บกู้กับระเบิดที่ไปวางดักไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เดี๋ยวพี่น้องประชาชนหรือว่า ทหารในพื้นที่เขาเข้ามาแล้วไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปสะดุดเอาก็ไปเก็บกู้นะครับพอเก็บกู้เสร็จ ในระหว่างที่พวกเรากำลังเก็บกู้เสร็จพี่น้องรู้ไหม ว่าอะไรเกิดขึ้น ในระหว่างนั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องร้องกระซิกกระซิกแง่เหมือนเด็กแบบกำลังหิวนมกำลังหิวข้าว นะครับจากนั้นผมกระเดดก็ค่อยๆย่องไปพอไปใกล้นะครับเราคืบคลานเคลื่อนที่เข้าไปน่าจะเป็นต้นมะม่วงกะล่อนในระหว่างที่เรากำลังคืบคลานเข้าไปเรามองเห็นประชาชนคนกัมพูชาคนหนึ่ง ขาของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บชนิดที่ว่าขาดสะบั้นเลย ส่วนข้างๆมีเด็กน้อยอายุประมาณสัก สองขวบไม่เกินสามขวบพี่น้อง ร้องไห้กระซิกกระซิกกระซิก นะครับส่วนพ่อนะครับก็พยายามเอาใบโพดตัดเป็นช้อน นะครับตักน้ำตักนมที่พ่อมีเนี่ยป้อนให้ลูก ลูกก็กินไปด้วยร้องไปด้วยแล้วก็พยายามร้องหาแม่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็จะแม่แม่จ๋าแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนคงประมาณนี้แต่นี้เด็กเป็นเด็กชาวกัมพูชา นะครับจากนั้นเราก็ขยับร่างเข้าไปใกล้ในระหว่างที่เราขยับร่างเข้าไปใกล้ประชาชนคนกัมพูชาคนนั้น นะครับหมอนี่โอ้โหสั่นเลยพี่น้อง เจ้านายเจ้านายครับเจ้านายอย่าฆ่าผมเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งจริงๆเราเข้าไปช่วยเราไม่ได้คิดที่จะไปทำร้ายนะครับแต่ภาพที่เราเห็นนั้นมันสลดหดหู่ชนิดที่แบบ น้ำตาของผมต้องไหลแม้ขณะที่นั่งเล่าเนี่ยน้ำตาของผมก็ เอื้อคออยู่เพราะว่า ภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันน่าสังเวชมันน่าสงสารมันสลดหดหู่มัน กั้นน้ำตาไว้ไม่ได้พี่น้อง จากกิริยาของเขาที่พยายามพูดเป็นภาษาเขมรเป็นภาษาเป่งๆบอกว่าอย่าฆ่าผมเลยอย่าทำร้ายผมเลยสงสารผมเถอะ สุดท้ายผมกับเด็กก็บอกเขาว่า พวกกูไม่ฆ่ามึง พวกกูคือทหารไทย มีคุณธรรมพอ เพราะฉะนั้น ให้เองดูแลลูกอุ้มลูก นะครับในระหว่างนั้น นะครับ ด้วยที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเขาไม่สามารถที่จะขยับร่างคืออุ้มช้อนลูกได้ เจ้าเดชเนี่ยเข้าไปไปอุ้มเด็ก นะครับ ช่วงนั้นไม่มีกล้องถ้ามีกล้องผมจะถ่ายไว้ให้พี่น้องดู อุ้มเด็กขึ้นมาทีนี้เด็กมันก็ร้องแบบร้องเพราะว่าคือ ทหารพรานใน เสื้อผ้าเครื่องแบบสีดำพร้อมอาวุธปืนหน้าตาเนี่ยมันน่ากลัวแล้วเราก็ เปียกมาทั้งคืนเพราะว่าฝนได้ตกลงมาอย่างหนักทั้งคืนนะครับอุ้มในระหว่างที่ เดชลุกขึ้นมาผมก็มองเห็นชาวกัมพูชาอีกประมาณสักสี่ห้าคนก็วิ่งเข้ามาเราก็เลยบอกเรียก ให้เข้ามานะครับให้เข้ามามาดูแลคนเจ็บนะครับจากนั้นเขาก็มาอุ้มเอาเด็กเนี่ยจากมือของเดช สามหลังหรือว่าอาสาสมัครทหารพรานเดชเกตสันเทียนเนี่ยไปอุ้มไว้จากนั้นก็ส่งภาษาเขมรพูดกับเด็กเด็กก็แบบเสียงซอฟๆลงนะครับจากนั้นเขาก็ หาม คนเจ็บคนที่เหยียบกับระเบิดเนี่ยเข้าไปทางฟากฝั่งของ เขาดินเขาสารพีซึ่งตรงนั้นนะครับมีหน่วยทหารเสนารักษ์มีหน่วยทหารพรานมีกาชาดสากลหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยเขาประจำการอยู่เต็มเลย วันนั้น จำเรื่องราวเหตุการณ์ได้ว่าผมส่ง ประชาชนคนกัมพูชา ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดของทหารเวียดนาม แต่เพียงเท่านั้น พอสายยิ่งสายนะครับ คนกัมพูชาเนี่ยย่ำเท้าเดินฝ่าไล่ข้าวโพดผ่านหน้าผมไปเนี่ย เป็นหมื่นๆเป็นเส้นแสนคนพี่น้อง นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผมอยากจะบอกกับประชาชนคนกัมพูชาว่า พวกเราคนไทยพวกเราทหารไทย ช่วยพวกเองในยามที่พวกเองเดือดร้อนในยามที่พวกเองประสบ ภัยจากสงคราม เราช่วยเต็มที่ เราไม่ได้คิดว่าพวกคุณเป็นศัตรูพวกคุณเป็นคนต่างชาติพวกคุณไม่ใช่ญาติพี่น้องเราตอนนั้นเราไม่ได้คิดคนไทยทุกคนก็ไม่คิดทหารไทยทุกคนก็ไม่คิด แต่ หลังจากจบสิ้น จากภาวะของสงครามพวกคุณ ได้เข้าไปสู่ ประเทศชาติที่สามก็คือไปอยู่ทางอเมริกา การที่พวกคุณได้รับการคัดเลือกเข้าไปเป็นพลเมืองของอเมริกา ท่านรู้ไหม ใครที่ส่งพวกท่านไป พวกเราหน่วยทหารพรานนี่แหละ เป็นคนคัดรายชื่อเสร็จเรียบร้อยดูแลความเรียบร้อยผลักหลังท่านขึ้นรถ ในวันนั้น ท่านอย่าลืม นะครับ วันที่สหประชาชาติเขาคัดเลือก ประชาชนคนกัมพูชาไปประเทศโลกที่สามเนี่ย พวกเราเป็นคนดูแลพวกท่านอำนวยความสะดวกให้กับท่านทุกครั้งที่มี การคัดเลือก ลูกเล็กเด็กแดงลูกสองขวบสามขวบที่เขาไม่ให้เอาไปเนี่ย พวกเราทหารพรานไม่ว่าจะเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยหรือหน่วยเฉพาะกิจแปดสิบเนี่ยเขามีหน้าที่เข้าไปดูแล ภาพเหตุการณ์ที่ รถบัสที่บรรทุกพวกท่านไปสนามบิน ลูกเล็กเด็กแดงของท่านเนี่ยวิ่งคลอไปตามรถเนี่ย พวกท่านยังจำได้ไหม นี่คือเรื่องจริงที่อยากจะบอกพวกท่านและผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า เราดูแลประชาชนคนกัมพูชาในช่วงสงครามเนี่ยเราดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่พอหลังจากสงครามสงบ ทำไมคุณจึงพยายามลุกลาน พื้น แผ่นดินของเราอยู่ตลอดรังแกกดขี่ข่มเหง ประชาชนคนไทยที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยตลอดไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีตราด ไม่ว่าจะเป็นที่เขาตะงอกคลองหาด อรัญญประเทศตาพระยาจังหวัดสระแก้วขึ้นไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี มันมีข้อมูลข่าวที่ผมได้รับอยู่ตลอด ถึงแม้ว่ามันจะมีการสร้างภาพจับมือกันพูดคุยกันลาดตระเวนร่วมกันก็แล้วแต่ แต่ข้อมูลที่ผมมีอยู่ และที่ผมไปประสบพบด้วยสองลูกตาของผมเอง ผมคิดว่าพวกท่าน กำลังเนรคุณคนไทยเนรคุณแผ่นดินไทย เนรคุณทหารไทย คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ